สายอุดรคึกคัก ล่าสุด 70 เฮลั่น งวดนี้ไม่ผิดหวังชัดๆ ชุดเด็ดตาไข่ศรีทรงธรรม งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 15 เมษายน 2564 พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ 16 ที่พวกเรารอคอยก็จะมาถึงกันแล้ว ยังไงเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนจะเด็ดจะปัง แต่สำหรับชุดนี้แนวทางนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามชุดที่ป้าปะลงให้ รับรองคงได้เฮลั่นเพราะเข้าตรงๆ ชุดบน 70 และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวังชัดๆมาเต็มจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่มีการเปิดเผยเมื่อช่วงบ่ายๆของเมื่อวานนี้ บรรยากาศบริเวณวัดศรีทรงธรรม บ้านหนองก้า หมู่ที่ 6 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี รู้สึกจะคึกคักเป็นพิเศษ ทั้งนี้เพราะถือเป็นวันพิเศษวันเทศกาลสงกรานต์ของพี่น้องชาวไทย ดังนั้นจึงไม่ถือเป็นเรื่องแปลกที่จะมีสาธุชนจำนวนมาก ที่หลั่งไหลกันมาเพื่อกราบไหว้สรงน้ำและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด หนึ่งในนั้นก็คือตาไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ เพราะถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนวันหวยออกในงวดล่าสุด ทางวัดเขาได้จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี และงานมหาพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดและตาไข่ และเลขปลายประทัดในพิธีที่ป้าปะได้ลงคลิปให้ก็สวยๆชัดๆ 70558 สาธุค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตาม คงได้เฮลั่นชุด 70 เป็นแน่แท้ แน่นอนค่ะ บางคนอาจจะคิดในใจว่าแค่บังเอิญไหมปังจริงไหมก็ยังว่าค่ะ ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล แต่เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงวัดศรีทรงธรรม สาธุชนคนรักตัวเลขชาวอีสานเขารู้จักกันดี เพราะถือว่ามีหลายงวดมากที่ชุดตัวเลขในพิธีต่างๆ ที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ มักจะส่งผลให้คอหวยสมหวังไปตามๆกัน ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้วันเทศกาลสงกรานต์ก่อนวันหวยออก สาธุชนคนที่เคยเฮงเคยปังในงวดล่าสุด เขาก็ไม่ขอพลาดที่จะเดินทางกลับมาเพื่อกราบไหว้และขอโชคขอลาภอีกครั้ง และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะชุดตัวเลขปลายประทัดที่เราคนดวงเฮงได้จุดถวายก็สวยๆชัดๆ 25422 อีกครั้งนะคะ 25422 ยังไม่จบค่ะ เพราะเลขอีกชุดที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ก็จะเป็นชุดเลขธูปมงคล ที่คนเคยเฮงเคยปัง จุดเสี่ยงขอต่อหน้าตาไข่ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ชุดเดียวเน้นๆ 155 อีกครั้งนะคะ เลขปลายประทัด 25422 เลขธูปเสี่ยงทาย 155 เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกันว่าเลขชุดนี้จะเด็ดจะปังไหม ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆ รับโชคในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ